ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะผมเองบาวาที่ภาพ FC ทุกท่านนะครับผมมาเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับผมมื้อนี้ช่วงบรรยากาศเช้าๆนะครับผมเอาแดดกำลังอุ่นๆครับพี่น้องนะครับพาพี่พาน้องเข้ามาไกลทางหอดอำเภอเมืองพลนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มมื้อนี้มีงัวดีนะครับผมแม่สาวมีแต่ตัวงามๆครับพี่น้องนะครับทั้งแบบแม่เฒ่าแล้วก็แม่แดงครับพี่น้องนะครับงามๆเลยแล้วก็มี ควายแม่สาวน้อยพร้อมด้วยครับพี่น้องในคลิปวันนี้ยังได้กับฝากติดตามนะครับรับชมในคลิปนี้กันครับพี่น้องผู้กำลังอยากได้งัวแม่สาวหัวโล้นตัวงามๆจังอยู่ในกล่องสิครับพี่น้องนะครับไปเลี้ยงมื้อนี้นะครับผมพามาเบิ่งหอดหน้าคอกหน้าฟาร์มแล้วเดี๋ยวไปรับไปชมนำกันครับผมทักทายคุณแม่เพิ่นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำตัวจักหน่อยนะครับคุณแม่
ค่ะแม่นางค่ะ
แม่นางนะครับผมอยู่บ้านใดก็แม่
บ้านโนนเพ็ก อยู่บ้านโนนเพ็กค่ะอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นค่ะ
บ้านโนนเพ็กนะครับอำเภอพล
ตำบลหนองแวงโสกพระแม่ลืม
ครับผมเอานะครับ
ตำบลหนองแวงโสกพระอำเภอพลค่ะ
ครับผมเอาเบอร์โทรแม่เบอร์ได้ก็ครับ
080
080
750
750
3898ค่ะ
3898นะครับผมบ้านแม่นี่อยู่ติดถนนซีเรียสด้วยนะแม่เนาะ
ค่ะแล้ว ค่ะ
เอานะครับเลี้ยวเข้ามาก็เข้ามาอีกประมาณเกือบกิโลนะครับผมเข้ามาหอดบ้านของคุณแม่บ้านโนนเพ็กตำบล
แล้วก็ฝากติดตาม หนองแวงโสกพระ
หนองแว้งโสภะนะครับอำเภอพล
อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นค่ะ
นะครับผม จังหวัดขอนแก่นนะครับผมเอานะครับผมเบอร์ไลน์กับเบอร์เดียวกันว่าแม่
แล้วก็ฝากติดตาม ค่ะแมนเบอร์ไลน์เบอร์3898ค่ะเฟซ3898คือกันค่ะ
เอานะครับผมเอาย้ำอีกรอบนึงนะครับแม่เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์ใดก็ครับ
080
080
750
750
3898ค่ะ
3898 add ไลน์เบอร์นี้มาได้ครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งแม่ที่แรกของคุณแม่กันเอาของดีของงามมาให้ชมก่อนนะครับผมเอาอย่าป้อนข้อออกไปลูกออกมาเร็วนะครับ
ค่ะ
เอาตัวนี้เป็นงัวแม่สาวครับพี่น้องนะครับผม ลูกสาวพอได้แล้วครับแม่นี่
ไอ้สาวทองแรก KF68 ค่ะพอเพิ่นเป็น
เอา
KF68
พอ KF68 นะครับผม
ค่ะท้องกับอ๊อกฟอร์ดนะคะ
ทองกับออกฟอร์ดนะครับขอเบิ้งใบนะครับแม่นะครับ
ค่ะแมนเก็ต
อันนี้ลูกสาวกาเลต
ท้องกับออกฟอร์ด
KF68 นะครับพี่น้องนะครับใบหลอดครบเอาอันนี้ก็เป็นใบช่วงยุคแรกๆนะครับของ KF68 ครับพี่น้องเจ้า กาเลต KF68 นะครับตอนนี้เพิ่นติดทองเรียบร้อยด้วยครับพี่น้องกับออกฟอร์ดโลโจ้นะครับผม 624/4 นะครับจักเดือนแล้วแม่ในท้อง
7 เดือนแล้วค่ะ
7 เดือนผสม25มีนา66ครับพี่น้องท้อง7เดือนแล้วพี่น้องแม่นี่
ย่างให้เพิ่นมึงเนี่ย <laughs> เดี๋ยว
เอานะครับส่วนสูงหลายไปไหนครับผม
ไอ้145ค่ะ
ส่วนสูง 145ด้วยครับพี่น้อง สูง 145 นะครับ เอาเฮ็ดเขาเรียบร้อยครับพี่น้อง เป็นแม่สาวหัวโล้น
ย่างให้เพิ่นเมืองแน่ลูกย่างให้เพิ่นเมืองหน่อยค่ะ
นะครับ
ย่างให้เพิ่นเมือง
เอา ยืนงามๆครับพี่น้อง หนาลึกดีครับพี่น้องแม่นี่ ลูกสาวกาเลต KF68 ด้วยครับพี่น้อง ติดทองเรียบร้อยกับอ๊อกฟอร์ดนะครับ 604/4 ประกันทองให้นะครับ เบิ้งถ่ายครับพี่น้อง ถ่ายยางงามเลยครับบัดกล้ามเนื้อก็ดีนะครับคอขาหลังก็ดีนะครับสไตล์68ครับพี่น้องมัดกล้ามเนื้อชัดเจนดีนะครับใส่กับอ๊อกฟอร์ดได้หนาได้ลึกเข้าไปอีกครับพี่น้อง นะครับอ๊อกฟอร์ดกับพันธุกรรมสโมกกิ้งกันครับสำหรับผู้ นะครับสนใจพันธุกรรมและโลกแบบนี้นะครับบ่ต้อง นะครับคิดหลายครับพี่น้องเด็ดๆแน่นอนนะครับพี่น้อง68ท้องกับอ๊อกฟอร์ดนะครับฟังราคานะครับแม่หลายไปได้ครับ
11ค่ะ
เปิดไว้100,000กับอีก10,000นะแม่เนาะ
ค่ะแม่น
เอาทองจักเดือนก่อนแม่
7 เดือนค่ะ
7 เดือนสูง
45ค่ะ
145บวกขึ้นไปครับพี่น้องนะครับแม่ที่แรก ตำหนิมีหม่องไหนบ่ครับแม่
บ่มีตำหนิเลยค่ะ
บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะเอาเบิ่ง
ค่ะบ่มีเลยค่ะ
นะครับโอ้นมก็งามครับพี่น้อง นะครับชีดลางกระชับดีนะครับ
งามเมิด <laughs> งามหลายจ้าโบด
เอาสวยครบดีนิสัยเชื่องดี นะครับผม งามๆเลยครับพี่น้องผู้สนใจนะครับหาแม่บอกแม่พันธุ์โทรมาก่อนได้ก่อนเลยครับพี่น้องเบอร์โทรรายละเอียดผมขึ้นให้เรียบร้อยนะครับผู้สนใจมาเบิ่งตัวกี่ก้อนก็ได้ครับพี่น้องมาง่ายๆถนนซีเลนนะครับพี่น้องออกจากเมืองพลที่สิมาทางโคราชนะครับ
นอกสร้างหลังตรง
7-8 โลครับพี่น้อง นะครับฮอดคอกของคุณแม่เพิ่นเลยนะครับเอาเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับแบบที่นี่นะครับเอางัวแดงตัวที่2นะแม่เนาะ
ทั้ง ตัว
เอางัวแดงตัวที่2นะครับ เอาเบิ่งแดงแม่สาวนะครับ อันตัวนี้เป็น แม่สาวเนาะ นะครับ เอาตัวแดงแม่สาวนะครับ ตัวนี้อายุจักเดือนหรอแม่
ไอ้ เพิ่น
13 เดือนนะครับผมเอาอายุ 13 เดือนแม่สาวตัวนี้บ่ได้เฮ็ดเขาครับพี่น้อง
13 เดือน พอว่า 13 เดือน ยอหยุด
นะครับแต่ว่าเป็นลูกผสมบรามันนะครับสีเปลือกตาลนะครับผมเอาส่งสีเปลือกตาลครับพี่น้องเบิ้งนะครับ
แดงแดงเข้มๆแบบ
สูงกับ145คือกันครับพี่น้อง
เปียกตาลน้อยนึง ยอหยุด
นะครับ 145คือกันนะครับส่วนสูง
ดิ้นดีงัวหน่อย
นะครับแม่สาว
ยอหยุด
เอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้อง เอาตัวนี้ ตำหนิมีตรงไหนบ่ครับแม่
ไอ้บ่มีตำหนินะจ๊ะแต่ว่า
บ่มีตำหนิด้วยครับพี่น้อง
ไอ้ด่างข้างล่างถือว่าบ่แม่นตำหนิเด้เนาะเพิ่นอยากด่างหน่อยนึง
เอานะครับ
ก็มีขีดสอดหลังหน่อยนึง
ตัวนี้เป็นลูกพอเป็นลูกหลอดด้วยนะแม่เนาะ
ค่ะเป็นลูกหลอดพริกแดงอยู่เด้ค่ะแต่หาใบบ่เห็น
ลูกพริกแดง SK 581ครับพี่น้องตัวนี้
ใบมีอยู่เพิ่นหาบ่เห็นคนเห็นเพิ่นไปกรุงเทพ คนที่เก็บใบไปกรุงเทพแม่จ้ะ
อ๋อ ครับผม เอาตัวนี้ตำหนิบ่มีจักหมองครับพี่น้องตายไปได้แล้วแม่แม่ที่สอง
ยอ ไอ้
เปิดไว้
45ค่ะ
40,000กับอีก 5,000 ตัวนี้เป็นงัวแม่สาวเด้อพี่น้องพ่อได้ทับนะครับผมอายุ
เครื่องโบด
13 เดือนครับพี่น้องเบิ้งนะครับ
เครื่องดำ
เนื้อหนังโครงสร้างดีนะครับตำหนิบ่มีเบิ้งไข่งามๆครับพี่น้อง นะครับสูงใหญ่เลยครับพี่น้องแม่นี่เต็มสาวผมว่ามี150แน่นอนครับพี่น้อง
มันจะมีขีดอยู่หลังน้อยหนึ่งนะคะสีขาว
นะครับมี 150 แน่นอน นี่ครับให้เบิ้ง
สีสอด
รอบตัว ชัดเจนนะครับ สำหรับผู้สนใจครับพี่น้องนะครับแม่ที่สองบ่แพงครับพี่น้อง 45,000นะครับตำหนิบ่มีครับพี่น้องนะครับเรื่อง ลายด้านด่างนี่บ่เป็นตำหนินะครับผมนะครับชีดก็ดี
เป็นด่างคือ ลูกสีวาย
นะครับเบิ้งหน้าตาเพิ่นชัดๆจักหน่อยครับพี่น้องนะครับ เอา
ดี
แม่ที่สองผ่านไปนะครับ
ค่ะ
เอาสำหรับผู้มักขาวโบดขยับราคาอีกจักหน่อยครับพี่น้องนะครับขาวโบด เป็นงัวแม่สาวโตงามๆครับพี่น้องเอาตัวใดก่อนครับแม่
เอาตัวขาวโบดก็ได้ค่ะ
เอาขาวโบดก่อนนะแม่เนาะเอาเบิ้งขาวโบดครับพี่น้อง เอาตัวนี้ ขาวโบดสูงประมาณ143บวกนะแม่เนาะนะครับ
ค่ะแม่น23
เอาตัวนี้บ่ได้เฮ็ดเขาครับพี่น้องนะครับแต่ว่าโบดดี
ยอยอยอหยุดหยุด
หนาไปตัวหนาดีเนาะแม่เนาะ
หนาหนาค่ะเรื่องสวย
ลึงก็ดีนะเท่าโบด
<laughs> เท่าโบสสดใส สวยมากค่ะ
กำไลขาดำนะครับ
แม่นค่ะ
หนังหนาซาใหญ่ดีครับตัวนี้
เรื่องตลอดเรื่องสวย
ทับไปครับแม่
บ่ทันทับค่ะยังเป็นงวนอ่อนอยู่ประมาณในสงกรานต์นี่แหละค่ะจนจะเป็นสัตว์
เอาตัวนี้ เป็น เอานะครับแม่สาวประมาณจากเดือนแม่อายุเพิ่นตอนนี้
ประมาณ15 เดือนนี่
15 เดือนเนาะแม่เนาะ15 เดือนเบิ่งครับพี่น้อง หนาลึกดีครับพี่น้องเบิ่งขนแซมไทยกระดำนะครับผมอันนี้ถือว่า
โบดเพิ่นว่าหนัง สวย
ปลายสะดือกระดำนะครับตัวนี้เป็นแม่สาว
หูสวยหน้าสวย
งัวโบดครับพี่น้องผู้หาแม่บอกแม่พันธุ์เกรดนี่ฟังราคานะครับแม่งามๆสีหลายไปได้ครับผม
ไอ้42ค่ะ
40,000กับอีก 2,000 บาทครับพี่น้องขยับราคาลงมาตัวเมื่อกี้ 45,000 ตัวนี้ 42,000 นะครับ
หน้าสวยๆ
เอามักแบบใดก็ทักทายมาเบิ่งครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้สนใจนะครับแม่สาวเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องอีกบ่เกิน3
อย่าหยุดตื่น
เดือน 4 เดือนเป็นสัตว์ผสมได้ นะครับงัวโบดใส่พอแดงก็ออกแดงนะครับมักแดงหรือมักโบดเลือกใส่ได้เลยครับพี่น้องตัวนี้ก็
อย่าหยุดหยุด
ถือว่าออกไปทางบรามันแล้วล่ะครับพี่น้องนะครับปรับเหลือมาแล้วนอกใหญ่ๆตั้งๆนะครับ
เรื่องสวย
หนาดีนะครับน้ำลางก็งามครับพี่น้องเบิ้งให้เบิ้งน้ำลางนะครับผมน้ำลางลึ่งลางก็งามดี รับกันดีครับพี่น้องตัวนี้นะครับหนาดี ตำหนิบ่มีครับพี่น้องจากข้อคุณแม่เพิ่นรับประกันให้เลย
บ่มีตำหนิค่ะ
บ่มีตำหนิครับพี่น้อง
รับประกันค่ะ
สนใจก็ทักคุณแม่เพิ่นมาเบิ้งนะครับ
ขาตกขาตื่นขาถอน
เอาต่อไปเป็น
หน้าด่างหางดอกรับประกันหมดค่ะ
ตำหนิก็คือแจ้งตามรายละเอียดสากลนะครับ
นี่ เหลืองโบด
เอาแม่ต่อไปโอ้แม่ดีก็งามครับพี่น้องตัวนี้ก็เป็น งัวโบดอีกแม่หนึ่งนะครับเบิ้งจากน้ำลางขึ้นไป
เหลืองโบด ค่ะน้ำลางดี
งามครับพี่น้องชีดลางเล่าลางดีนะครับผม ก็หนาดีส่วนสูง 100 เท่าไรครับผม
ย่างให้เพิ่นมึงย่างให้เพิ่นมึง 40 140 บวก
140 บวกอยู่ครับพี่น้องนะครับส่วนสูง140บวกเป็นแม่สาวอายุจักเดือนก็ครับ
ไอ้14 เดือนประมาณ14 เดือนนี่แหละค่ะ
ประมาณ 14เดือนนะครับประมาณ14เดือนนะครับพี่น้อง
น้ำลางเพิ่นดีแท้ <laughs> ตลอด
เอานะครับเบิ่ง เชื่องดีง้อคุณแม่ผูกจูงได้ทุกตัวเด้อครับพี่น้อง
โบ ดเต็มๆค่ะแม่น โบดเต็มๆเลย
เอาโบทเต็มใบดีนะครับ
ย่อยๆ
เอาเบื้องหน้าตรงเพิ่นอีกจักน้อยนะครับ แม่นี่เป็นออกส่งเขาบีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ออกส่งเขาบีจักน้อยนะครับ ตัวนี้กัน
แต่น้ำลางเพิ่นนี่
งัวเขาบีนี่ให้
ยกให้เลยน้ำลางเพิ่น
โอ้งามดีครับพี่น้อง
<laughs> นมสวย
บ่มีติงเนาะแม่เนาะ
บ่มีตำหนิค่ะบ่
เอาบ่มีตำหนิครับพี่น้อง
มีค่ะ
สำหรับผู้สนใจเบิ่งน้ำลางมันจักน้อยนะครับ
โบดเด้อค่ะ โบดสวยๆเลย
เท่าโบสนะครับ จักบาทเนาะครับพี่น้องมาที่นี่ให้เป่าสู้พี่สู้น้องฟังกันนะครับ
อันนี้ 39กับ 500ค่ะ
39,500เนาะแม่เนาะ
ค่ะแม่น
ตัวนี้ 39,500ครับพี่น้องแบ่งกันไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ยกคู่ก็ได้ครับเท่าโบสงามๆครับพี่น้องหรือมักแม่ท้องสาว68นี่ก็งามครับพี่น้อง
หางสวย ค่ะยกได้
นะครับสาว68ท้องอ๊อกฟอร์ดนะครับ เอามักแบบใดให้ยืนเทียบกันนะครับ แต่ละตัว เอา4ตัวครับพี่น้องนะครับ แม่สาวยังบ่ผสม3ตัวแล้วก็แม่ท้องอีก1แม่นะครับต่อไปมีควายแม่สาวหน่อยป่ะแม่เนาะนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งควายแม่สาวหน่อยนะครับ
ค่ะ
เอารายละเอียดต่างๆผู้เบิ่งคลิปแล้วก็ขอมาเยี่ยมมาชมอยู่ขอกเพิ่นก็ได้เด้อครับพี่น้องนะครับหาได้นำกันไปเลี้ยงนะครับเจ้าของขอกเพิ่นก็ เปิดราคาเองเลยครับพี่น้องมื้อนี้มาหอดขอกหอดฟาร์มเพิ่นนะครับ เอาตัวต่อไปนะครับเป็นควาย
บ่ ได้ผูกท้ายเลยก็ได้ค่ะ
แม่สาวน้อยนะครับผมตัวนี้แม่สาวน้อย
มันรอดเขาทั้งนี้
นะครับอายุจักปีแล้วครับนี่
ประมาณปีนี่แหละค่ะ
ชนขวบปีเนาะแม่เนาะ
ค่ะแม่น
เป็นควายตัวเมีย นะครับสูงประมาณ100เท่าใดครับ
ไอ้132ค่ะ
วัดแล้วได้132ครับพี่น้องเอา
กระบาลสวยเขาสวย
กระบาลซอ เป็นลูกโค้มโตหรือลูกหลอด
สูงลูกไอ้เพิ่นว่าลูกท้องใบเด้อค่ะแต่ใบบ่เห็นบัดนี้ลูกตัวนั้นก็ท้องใบคือกันตัวน้อย
เอานะครับ เอาตัวนี้ก็ทับหลอดด้วยกันเนาะ
แต่ว่าสิเปิดตัวเดียวค่ะตัวนี้สองแม่ลูกนี่เพิ่นเอาแล้ว
นะครับ ก็คือแม่ลูก
ค่ะ
นะครับตัวแม่กับน้องเพิ่นมีคนจองแล้วเนาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ เหลือตัวเดียวตั้งแต่
เพิ่นทับเจ้าท่องใบไว้นะครับผม
ค่ะนี่ ตัวนี้ก็ท้องใบคือกันค่ะ
เอา เบิ่ง
แต่บ่มีใบ
ทางถ่ายจังน้อยครับพี่น้องนะครับ เอาหลายไปได้แล้วแม่ฟังราคานะครับ
ไอ้39ค่ะ
30,000กับอีก 9,000นะครับอันนี้แม่เพิ่นนะครับกับน้องสาวเพิ่นนะครับ ท่องใบนะครับเอาออกมาหาแม่แล้วลูกเร็ว
ย่อลูกย่อ
นี่ครับ
มาหอดเพิ่นเอาเลยแม่ลูก
เอา แม่เพิ่นกับน้องเพิ่นนี่มีเพิ่นจองแล้วเด้อครับพี่น้องเหลือแต่ตัวพี่สาวนะครับพี่สาวเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
39ค่ะ
39,000เอาไปปั้นเอาครับพี่น้องนะครับตัวนี้เพิ่นว่า
เงินพ่อเพิ่นว่าสิเอาหมดล่ะเงินเพิ่นบ่พอ
เป็นพอ ทับหลอดนี่นะครับผมท่องใบเทิงน้องเทิงเอื้อยครับพี่น้อง
ยอลูกยอ
นะครับเอา 39,000 นะครับ โทรมาหาคุณแม่เบอร์ใดก่อนครับผม
080
080
750
750
3898ค่ะ
3898 นะครับผมสำหรับผู้สนใจนะครับ เอานะครับมื้อนี้สำหรับ
เอาผ้าห่มมาให้เนี่ย
<laughs>
จะเตรียมผ้าห่ม
โอ้ผู้ใดช่วงนี้อากาศหนาวคุณแม่เพิ่นว่า
<laughs> อากาศหนาว
เอามื้อนี้บ่าวว่าที่มาเปิดคลิปอยู่ขอคุณแม่เพิ่นว่าผู้ใดได้งัวนำคุณแม่ไปก็ได้ผ้าห่มบ่แม่
ค่ะ ไอ้คนละผืนค่ะแมน
ให้คนละผืนนะครับผมอยู่นี่มีจักโตแล้วครับเอา
ตัวละผืนจ้ะ ตัวละผืน
ห้าโตให้ผ้าห่มห้าผืนนะครับ
ค่ะ
ผู้ใดได้งัวนำแม่ไปแล้วก็มาเอาผ้าห่มไปห่มนำเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ หน้าหนาว ปีใหม่นำ
นะครับผมก็ถือว่าเป็นสวัสดีปีใหม่นะครับ อากาศหนาวๆจังซี่ก็กำลังหาผ้าห่มมาซื้องัวก็อย่าลืมทักหาคุณแม่นะครับ เปิดคลิปครั้งแรกที่ลูกข้าวเหนียวเสียอีสานเฮา
โทรมาได้ค่ะ
นะเป็นโปรโมชั่นนะครับเอาโทรมาได้ย้ำเบอร์โทรอีกรอบหนึงนะครับ
โทรมาได้ตลอดเมื่อมือเมื่อคืนเลยค่ะ 080
080
750
750
3898ค่ะ
3898 แอดไลน์มาเบอร์นี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
Facebook คุณแม่ซื้อเฟซวางไหนก่อนแม่
นางเขตสมุทรค่ะ
เอานางเขตสมุทรนะครับ
ค่ะแมน
ซื้อเฟซซื้อนี่ได้บ่แม่
ไล่กับแมนค่ะแมน
เอานะครับสำหรับผู้
ไอ เรื่องโทรบ่ต้องว่า ค่ำมืดดึกเด้อค่ะ อันแม่นางรับตลอดเวลากลางคืน
กะเครื่องกะรับเนาะ
ตีหนึ่งเพิ่นก็โทรมา
รถส่งกับมีบ่แม่
แม่นค่ะ
รถส่งกับมีนะครับผม
ส่งฟรีประมาณ100 โลแล้วค่ะ
เอานะครับสำหรับผู้ สนใจนะครับหนาหนาวนะครับ ก็ได้ผ้าห่มไปนำคุณแม่เพิ่นว่านะครับ มาเอางัวนำคุณแม่ไปเลี้ยงมื้อนี้ก็ มีโปรโมชั่นพร้อมนะครับ ได้งัวหนึ่งตัวไปเลี้ยงต่อผ้าห่มหนึ่งผืนครับพี่น้อง
ได้ผ้าห่มนวมพร้อมค่ะ
นะครับ
แก้หนาว
ผ้าห่มน่วมแก้หนาวนะครับ ผมอากาศเย็นสบายครับมื้อเช้านี่ก็16 องศานะครับ ผมอยู่ทางเมืองพลผมมากก็
เย็น
อุณหภูมิก็ถือว่าช่วงเช้าก็อุ่นดีนะครับ ผมมานั่งพิงแดดได้ครับพี่น้องนะครับทางวันนี้ก็ขอบคุณแม่นางหลายๆนะครับ ผมวันนี้มาเป็นสื่อกลางให้คุณแม่เพิ่นได้นะครับเปิดราคาลงช่องจังน้อยนะครับหา
ค่ะ
FC ผู้กำลังหา งัวหาควายไปเลี้ยงนะครับอยู่ในเขตพื้นที่ใกล้เคียง หรือต่างจังหวัดก็ส่งได้นะแม่เนาะหารถให้ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมราคาห้องไว้ยังต่อได้อีกนะพี่น้องคุณแม่เพิ่นใจดีนะครับลดได้อีกหลายครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้สนใจสำหรับวันนี้ผมเองว่าที่ก็ขอบคุณ
ค่ะ
FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผมให้ได้งัวนำคุณแม่ไปเลี้ยงให้โชคให้หมานนะครับวันนี้จากลาไปท่านเดียวคุณแม่นั่งหลายนะครับ ผมสวัสดีครับ
ค่ะก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่ค่ะ